สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับอาร์ตนะครับวันนี้นะครับผมมีรถ Mercedes-Benz นะครับคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น Rare Item ของจริงนะครับนั่นก็คือ W124 E220 นะครับเป็นตัวแวนด้วยนะครับหายากมากๆในตลาดและที่สำคัญนะครับราคาถูกที่สุดแน่นอนครับคันนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นรถเจ้าของอู่นะครับที่ผมได้นำเข้าไป service เป็นประจำนะครับและบอกได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ผ่านการดูแลรักษามาเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับสภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับนี่นะครับตัวรถของ Mercedes-Benz W124 นะครับตัวแวนนะครับสภาพเขาจะสวยงามมากๆครับผมบอกไว้ก่อนนะครับคันนี้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำก่อใหม่ 100% นะครับเป็นรถเจ้าของใช้เองนะครับใครได้ไปบอกเลยคุ้มจริงๆครับเป็นตัวแวนหายากมากๆนะครับคันนี้เป็นปี 1995 นะครับ W124 ครับและทะเบียนนะครับตรงรุ่นเลยนะครับ 220 นะครับให้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันนะครับสีนะครับนี่ครับสีเทาดำเดิมโรงงานแบบนี้สีเงาฉ่ำๆนะครับการันตีได้เลยนะครับรถคันนี้สภาพประวัติความเป็นมาชัดเจนและสวยจริงๆครับเพราะว่าเจ้าของนะครับเป็นถึงเจ้าของอู่เบนซ์ในเครือของผมเองนะครับใครได้ไปบอกเลยไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ W124 คันนี้นะครับสีนะครับเงาเงาฉ่ำๆทั้งคันเลยนะครับและดูในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับก็คงความคลาสสิกไว้เลยนะครับ W124 คนเล่นเขาจะรู้กันนะครับสวยงามมากๆนะครับไม่มีแตกหักนะครับไม่มีแมลงเข้าไฟก็เป็นไฟเดิมจากโรงงานเลยนะครับโคมไฟใสๆคู่หน้าเลยนะครับและถัดมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมนะครับสวยงามเงาๆมาพร้อมดาวลอยแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกันชนนะครับกันชนก็สวยงามนะครับกันชนเขาจะเป็นสีเทานะครับนี่ครับอันนี้คือสีเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับรถไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพสวยสดงดงามจริงๆนะครับเวลาโดนแดดจะเป็นประกายแบบนี้เลยนะครับรถคันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับจอดในร่มตลอดดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับและเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างผมขอเริ่มที่ล้อและยางนะครับล้อนะครับก็เป็นล้อแม็ก AMG นะครับอันนี้เป็นแม็กแท้เลยนะครับนี่ครับโลโก้ AMG ขอบ 18 นะครับรัดคู่กับยางฟอร์เคนนะครับแล้วก็ได้ยางปีใหม่ด้วยครับยางปี 22 ครับผมบอกได้เลยนะครับรถคันนี้นะครับส่วนมากจอดอย่างเดียวนะครับขับไปกินกาแฟทุกวันอาทิตย์ตอนเช้าๆแค่นั้นเองนะครับนี่ครับด้านข้างตัวรถสวยงามนะครับริ้วรอยไม่มีเลยโครเมียมสวยงามนะครับดูเลยครับใกล้ๆเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับสีไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับสีเดิมจากโรงงานนะครับกระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสวยงามเลยครับขอบยางตรงขอบกระจกนะครับนี่ครับดูความเนียนของเขาครับเนียนๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีผุไม่มีกร่อนนะครับรถจอดในร่มตลอดดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับนี่นะครับด้านข้างสวยงามนะครับมาพร้อมกับแหลกหลังคาให้ด้วยนะครับนี่ครับแหลกหลังคานะครับสวยงามครับหลังคาก็เป็นหลังคาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับด้านข้างสวยงามนะครับ หรูหรามากๆครับ ใส่ AMG 18 นี่คือหล่อเหลาจริง ๆ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ผมขอเริ่มที่ไฟท้ายครับ ไฟท้ายสวยงาม กรอบใสๆ ไม่มีแมลงเข้านะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นโลโก้เบนซ์นะครับ เงาๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็โลโก้ e220 นะครับ สวยงามครับ โลโก้อยู่ครบไม่เคยถูกแกะนะครับ ด้านหลังก็จะมีโครเมียมรัดให้ด้วยนะครับ โครเมียมสวยงามเงาๆแบบนี้ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ทะเบียนนะครับ 220 ก็ให้ไปด้วยนะครับ ตรงรุ่นเลยครับหล่อๆแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายกันดูนะครับ นี่ครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายสวยงามนะครับ ใหญ่โตแบบนี้เลยครับ ท้ายเนียนๆนะครับ สักหลาดเดิมสวยงามนะครับ สวยงามเลยเป็นกำมะหยี่นะครับ สะอาดตาเนียนๆแบบนี้เลยครับ เจ้าของเขาดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะครับ และในส่วนของด้านท้ายที่เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีในส่วนของม่านให้ด้วยนะครับ เอาไว้ปิดสัมภาระนะครับ และดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ ยางอะไหล่ครับ สวยงามนะครับ ไม่เคยลงพื้นนะครับ มีลายเส้นอยู่เลยนะครับ จากโรงงานนะครับ บอกเลยนะครับ รถปี 1995 เก่าแล้วครับ แต่เก่าแน่นอนครับ นี่ครับกำมะหยี่สวยงามเดิมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นเบาะเสริมนะครับสำหรับคนที่จะนั่งตอนที่ 3 นะครับ สวยงามเลยครับ รถคันนี้ ที่ติแทบไม่ต้องหาครับเพราะหาไม่เจอแน่นอนนะครับ บอกเลยใครได้ไปคุ้มจริงๆครับ และดูส่วนของโครงสร้างกันนิดนึงครับ โครงสร้างนะครับ ผมขอเริ่มที่ขอบยางกันเลยครับ ขอบยางนี่คือสวยงามมากๆ เนียนทุกจุดนะครับ และดูนะครับ นี่ครับตัวน็อตนะครับ ไม่เคยผ่านการถูกไขนะครับ น็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับโลโก้ Mercedes-Benz 124 นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ดูฝั่งด้านขวาบ้างครับ นี่ครับน็อตนะครับน็อตเดิมโรงงานนะครับโลโก้ครับ W124 ตรงรุ่นนะครับ ชัดเจนหมดครับ สรุปด้านท้ายโดยรวมนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตัวแวนก็เอาไว้เก็บของอเนกประสงค์แล้วก็เป็นรักษาเก่าเก็บนะครับ Rare item แน่นอนครับ และในส่วนของฝาท้ายนะครับก็จะเป็นฝาท้ายระบบดูดไฟฟ้านะครับ นี่ครับผมจะค่อยๆปิดนะครับ นี่ครับ แล้วเขาก็จะปิดเองอัตโนมัติแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในกันดีกว่านะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านในนะครับ ด้านในสวยงามนะครับ เบาะหนังสวยงามแบบนี้เลยครับ ปี 1995 นะครับ แต่ดูนะครับ ถ้าคนไม่รักรถจริงนี่คือโทรมหมดแล้วนะครับ ดูคันนี้ดิครับ สวยงามเลยนะครับ เบาะเนียนๆเลย ภายในเขาค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ และดูในส่วนของข้างประตูนะครับ ข้างประตูก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ แล้วก็มี trim ลายไม้แบบนี้นะครับ ดูในส่วนของน็อตกันดีกว่านะครับน็อตนะครับก็เป็นน็อตเดิมจากโรงงานนะครับนี่ครับไม่เคยผ่านการถูกไขเลยนะครับ อันนี้ผมการันตีได้เลยนะครับรถเดิม 100% นะครับดูครับนี่ครับน็อตเดิมหัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับไม่เคยผ่านการถูกแกะนะครับและคันนี้ก็แถมพรมกระดุมให้ด้วยรอบคันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับว่าเสียงเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปกันเลยครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวผมมาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบไขนะครับกุญแจมี2ดอกนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับและดูในส่วนของหน้าจอกันนิดนึงครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 180,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ รถปี 1995 ไมล์ 180,000 วิ่งไม่เยอะเลยนะครับวิ่งน้อยใช้งานน้อยแล้วก็ใช้งานดูแลรักษาเป็นอย่างดีตลอดนะครับเรือนไมล์กรอบใสๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีแตกหักไม่มีถลอกนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้ากันนะครับแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้านะครับสวยงามนะครับมาพร้อมกับช่องแอร์นะครับไม่มีฟันหักฟันหลอสวยงามเลยครับนี่ครับคอนโซลด้านหน้ามีลายไม้แทรกให้ด้วยนะครับดูหรูหรามากๆครับดูคลาสสิกเป็นรถที่น่าสะสมคันหนึ่งเลยนะครับลายไม้สวยงามใหญ่โตแบบนี้เลยครับและถัดลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันของแอร์นะครับอันนี้คือพัดลมแอร์นะครับสามารถเร่งได้นะครับและอันนี้คือความเย็นนะครับระบบแอร์นะครับค่อนข้างเย็นมากๆเลยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับและถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของวิทยุนะครับอันนี้ก็เป็นวิทยุสามารถฟัง MP3 FM ได้นะครับอันนี้คือติดมาเพิ่มนะครับของ Pioneer เลยนะครับและถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับสปริงนะครับเอาไว้เก็บเหรียญเล็กๆน้อยๆนะครับและดูในส่วนของคันเกียร์นะครับเกียร์คันนี้นะครับก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ4 speed นะครับ มีโหมดการขับขี่ให้ด้วยนะครับนี่ครับ E กับ S นะครับการันตีคันนี้ขับดีแน่นอนเกียร์ไม่มีกระตุกนะครับและถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่มเปิดกระจกนะครับทั้ง 4 บานเลยนะครับ W124 ปุ่มเปิดกระจกเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับสวยงามมากๆครับที่เท้าแขนนะครับสวยงามเรียบเนียนนะครับเอาขึ้นได้นะครับและตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆหรือใส่เศษตังก็ได้นะครับและดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบ4ก้านนะครับสวยงามครับ4ก้านเนียนๆแบบนี้เลยนะครับหนังพวงมาลัยอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ stitching ทุกอย่างเดิมสวยหมดเลยนะครับไม่มีฉีกขาดไม่มีถลอกนะครับสวยงามครับและดูในส่วนของหลังคาเพิ่มเติมกันนิดนึงครับหลังคาก็เนียนๆเลยนะครับนี่ครับเนียนยาวไปด้านหลังเลยนะครับอันนี้คือเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับจอดในร่มตลอดนะครับไม่มีการจอดตากแดดเลยนะครับจอดในร่มตลอดจริงๆครับดูแลรักษาอย่างดีมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังดีกว่านะครับนี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังสวยงามแบบนี้เลยครับเนียนๆนะครับเนียนทุกจุดเลยด้านหลังเบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับเนียนๆแบบนี้เลยครับ มาพร้อมกับพรมกระดุมให้ด้วยนะครับและด้านหลัง124ผมบอกได้เลยว่านี่นั่งสบายมากๆนะครับขาผมยังเหลืออีกเยอะนะครับหัวผมยังเหลืออีกเยอะๆเลยนะครับผมบอกได้เลยเบาะของ W124 นี่คือนั่งสบายกว่าตัวปีใหม่ๆค่อนข้างเยอะเลยนะครับกระชับคอมากเหมือนนั่งโซฟาที่บ้านเลยนะครับกระเป๋าหนังจิงโจ้สวยงามนะครับเนียนๆแบบนี้เลยครับ แล้วผมให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับดูน็อตตรงด้านหลังนะครับของประตูนะครับไม่เคยผ่านการถูกไขเช่นกันครับโครงสร้างคันนี้นะครับผมการันตีได้เลยครับเดิมทุกจุดนะครับเดิม 100% นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้แน่นอนนะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับ Rare Item W124 Van คันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ M ตอง1นะครับผมการันตีได้เลยนะครับว่าคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับของ E220 นะครับในตัวแวนคันนี้เลยนะครับไม่เคยผ่านการ modify ใดๆทั้งสิ้นนะครับบอกเลยว่าขับขี่ดีแน่นอนเกียร์ไม่มีกระตุกครับผมให้ดูก่อนเลยนะครับนี่ครับเครื่องยนต์ภายในนะครับแห้งๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับข้างในนะครับแห้งๆแบบนี้เลยครับถ้าสมมติมีปัญหานะครับคือคันนี้เขาจะเบิกศูนย์ 100% เลยนะครับดูตรงปั๊ม ABS ครับสวยงามนะครับทุกอย่างนี่คือเดิมหมดนะครับนี่ครับโลโก้เบนซ์เดิมนะครับน็อตไม่เคยผ่านการถูกไขนะครับดูเลยครับ ไล่ดูตามนิ้วผมได้เลยนะครับน็อตไม่เคยผ่านการถูกไขนะครับเม็ดอาร์คนะครับคมๆกลมๆสวยๆแบบนี้นะครับการันตีได้เลยครับและดูในส่วนของฝั่งด้านขวากันบ้างนะครับฝั่งด้านขวาน็อตนะครับก็เป็นน็อตเดิมนะครับคันนี้เดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับถังพักน้ำทุกอย่างนะครับก็เดิมจากโรงงานนะครับของ124นะครับนี่ครับมีรหัสเขียนให้ด้วยนะครับ124นะครับตรงรุ่นทุกอย่างเดิมนะครับขับขี่สบายใจหายห่วงแน่นอนครับดูแผงจิ้งหรีดกันนิดนึงครับเพราะว่ารถส่วนใหญ่ปีนี้แผงจิ้งหรีดเขาชอบไปก่อนเลยนะครับนี่ครับดูครับแผงจิ้งหรีดสวยงามเลยนะครับเนียนๆแบบนี้เลยดูนะครับผมจะยื่นให้ดูให้สุดเลยนะครับนี่ครับแผงจิ้งหรีด สวยงามทุกจุดนะครับถ้าใครชอบความแรงนะครับใครชอบคลาสสิกนะครับคันนี้บอกเลยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพจนะครับนี่ครับ Mercedes-Benz อันนี้คือเดิมจากโรงงานนะครับ124นะครับตรงในเล่มแน่นอนนะครับดูได้เลยครับคานหน้าเดิมทุกจุดนะครับนี่ครับเดิมทุกจุดหมดเลยครับผมการันตีได้เลยว่ารถคันนี้เดิม 100% และขับขี่ดีมากๆนะครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปทดลองการขับกันดีกว่านะครับว่าคันนี้ขับขี่ดีแค่ไหนไปกันเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ W124 ตัวแวนคันนี้ดีกว่านะครับว่าขับขี่ดีแค่ไหนครับตอนนี้นะครับผมให้ทางเจ้าของรถนะครับนาประจักษ์นะครับเจ้าของรถคันนี้เลยนะครับเป็นเจ้าของอู่เบนซ์ในเครือของผมด้วยนะครับมาทดลองรีวิวให้ FC ได้ชมกันเลยนะครับไปกันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเกียร์ก่อนนะครับ นี่ครับ เกียร์เปลี่ยนนิ่มๆนะครับลื่นๆไม่มีกระตุกนะครับ การันตีได้เลยครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่คือฟิตๆเลยนะครับ อันนี้ผมให้ท่านเจ้าของรถมาลองขับขี่ให้ดูเลยนะครับ นี่ครับดูหัวโค้งข้างหน้าครับสัตว์โค้งครับกับล้อ18ดูเอานะครับ ยังกับรถใหม่เลยนะครับ นี่ครับสาดโค้งเนียนๆนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ครับนะ
ประมาณ80
80ใช่ไหมฮะ
80
เดี๋ยวข้างหน้าเป็นทางโค้งนะครับ นี่เร่งโชว์ไปทีครับ <laughs> นี่ครับทางโค้งนี่คือไม่เบรกเลยครับเร่งโชว์ไปที
ไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรกเลยเนี่ยนะ
นี่ครับสาดโค้งให้ดูเลยนะครับ
โอ้จะต้อง
แล้วเดี๋ยวนะยูเทิร์นด้านหน้านะครับ
เดิน
ใช่ครับ
มันกลับเลยนะ
ครับผม และข้างหน้าก็จะเป็นทางตรงนะครับ เอาไว้ test ความเร็ว top speed นะครับ เวลาผมรีวิวก็ให้ FC ได้ชม top speed เลย
นี่นะ คนอะไรเนี่ย
ไปเลยครับนะ
อ๋ออะไรตรงนี้นะ
ครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นหัวโค้งหน่อย เดี๋ยวข้างหน้ามันจะมีแบบทางตรงๆครับ
อ่า
นี่เราจะไม่ตัดออกนะครับ เราให้ FC ได้ดูกันแบบเพียวๆเลย
เออ วิ่งเลยนะ
นี่ครับ ขับแบบนิ่มๆเลยนะ
เลยนี่นะนี่นะไว้ขึ้นหมดนะ
ใช่ครับ และนี้นะการันตีให้ FC ผมหน่อยว่าอันนี้ไมล์แท้แน่นอน
ไม้แท้แน่นอนครับไม้มาก็รถเลยครับไม้เดิมๆมาก็เดิมๆอ่ะ
ใช่ครับ
มาก็รถอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถเข้าอู่ในเครื่องผมได้เลยนี่เจ้าของอู่นะครับ
ได้ เออ ตรง
ตรงเลยครับ
เหยียบเราได้เหยียบนะ
เหยียบได้เลยครับไปเลยครับ
เหยียบ ไปได้ดู
ดูความเร็วนะครับ บอกเลยว่าเก่าแต่เก่าเป็นยังไงใช่ไหมนะ
โดยเป็นไงดูนี่นี่ดูนี่เกียร์เป็นไงนี่
<laughs> นี่ครับ 100กว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ
เออ เออ
นี่ครับ120นะครับ
ซ้ายนี่
ซ้ายครับ ไปยูเทิร์นใต้สะพานอีกรอบหนึ่งครับ
เออ
120 นิ่งๆครับ
ดูดีไหม
โอ้โห เครื่องเกียร์ฟิตมากครับ
ครับสภาพดีจริงสภาพดี
เดี๋ยวยูเทิร์นด้านหน้านะครับ
ตรงไป
ยูเทิร์นครับ ยูเทิร์น
แล้วนี่ไง
ใช่ครับ ยูเทิร์นตรงนี้รอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าทางหลักแหละ
อ๋อ อ๋ออ๋อยูเทิร์นกลับอีกทีนะ
ใช่ครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้ครับ FC แอร์เย็นเพลงเพราะ นะครับ แอร์ฉ่ำแน่นอนนะ
วิทยุก็ใช้ได้เนี่ยยุคไม่ธรรมดานะ
FM AM ฟังได้หมดนะครับ ของ Pioneer ด้วย
เดี๋ยวนะ
นะครับ
ปิดก่อนปิดก่อน นะ ลองวิ่งไง
อีกรอบนึงก็ได้ครับ
เอา
ดูเอานะครับ
เอาเลย
80 นะครับ
เนี่ยเล่นเกียร์ก็ได้นี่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 
หัวเล่นเกียร์ให้ดูด้วยนะครับ
เล่นเกียร์ได้เนี่ยโอ้ ย
shift up shift down ฮะ
เดินเกียร์ก็ได้เนี่ยดูดินี่โอ้ยฮะ
<laughs>
นี่ดูดิ ฮะ
โอ้
เป็นไงเป็นไงฮะ
โอ้รถเครื่องเกียร์สุดยอดจริงๆฮะ สุดยอดสุดยอดครับ
มัน ของดีจริงดีจริง
ผมบอกเลยใครได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนครับคันนี้การันตีครับ
เขาไม่ดีจริงเราบอกได้ไม่มีนั่นเลยของดีจริง
ใช่ครับ เดี๋ยวนะวิ่งซ้ายนี่เรียบไปเลยนะครับ โอเคครับ งั้นผมขอจบการขับขี่ไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันต่อดีกว่าครับ
ใครเนี่ยเรา
ไปเลยครับ และในส่วนของราคานะครับ คันนี้นะครับ ผมขอขายอยู่ที่ 888,000 เท่านั้นครับ 888 นะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ และถูกที่สุดในตลาดแน่นอนนะครับ ในตลาดนี่คือมีตั้งแต่ 900,000 จนถึงล้านกว่าๆเลยนะครับ แต่คันนี้ราคาแค่ 888,000 เท่านั้นนะครับ ใครได้เป็นเจ้าของท่านต่อไปคุ้มค่ามากๆครับ เพราะเจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดี มีประวัติตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเป็น เจ้าของอู่ในเครือของผมนะครับ ที่ผมได้เอาไป service ประจำนะครับ เป็นเจ้าของอู่เบนซ์เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมการันตีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกอไม้นะครับ รถคันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ และบริการหลังการขายครับคันนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับ คันนี้สามารถเอาเข้าตรวจเช็คอู่ในเครือได้เลยครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ และในเรื่องของการโอนนะครับคันนี้นะครับสามารถโอนได้100%เต็มนะครับ และที่สำคัญนะครับจัดส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านนะครับคันนี้โอนฟรีสไลด์ฟรีนะครับราคานี้เท่านั้นนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอฝากเจ้า Mercedes-Benz W124 ตัวแวนคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ